ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผมนิติธร ล้ำเหลือและน้องอุทัยยอดมณีพร้อมกับพี่น้องประชาชนเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย เหตุที่ ต้องมายื่นหนังสือต่อท่านเพื่อนำเสนอแนวทางการปฏิรูป และคิดว่าจะต้องเร่งทำโดยด่วนก่อนที่จะจัดให้มีการเลือกตั้ง ท่านเป็นคณะกรรมการเลือกตั้ง ท่านทราบดีว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาของประเทศไทยนั้นเนี่ย เป็นเพียงแค่ทำภาพให้ดูเหมือนว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ในความจริงแล้ว ไม่ใช่ ท่านทราบดีว่าท่านเป็นหน่วยงานเดียว ประเทศนี้มีหน่วยงานเดียวที่กำกับดูแลการเลือกตั้ง ปรัชญาของกฎหมายการเลือกตั้งนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรมและเท่าเทียม ดังนั้นก่อนที่ท่านจะดำเนินการการเลือกตั้งต่อไป ท่านต้องพิจารณาก่อนว่าคณะกรรมการเลือกตั้ง สามารถทำให้เกิดความสุจริตได้หรือไม่ ทำให้เกิดความเที่ยงธรรมได้หรือไม่ ทำให้เกิดความเท่าเทียมได้หรือไม่ ถ้าทำไม่ได้ ก็ต้องยุติการเลือกตั้ง แล้วไปหาสาเหตุว่าทำไม จึงทำให้การเลือกตั้งเกิดผลทั้งสามประการไม่ได้ ไม่ใช่ดันทุลังเลือกตั้งต่อไป และถ้าท่านทำหน้าที่ให้การเลือกตั้งสุจริตไม่ได้เที่ยงธรรมไม่ได้เท่าเทียมไม่ได้ ต้องพิจารณาตัวเองลาออก แล้วถ้าท่านยังดำเนินการเลือกตั้งต่อไป เท่ากับว่า ท่านเองก็จะมีส่วนในการทำลายการปกครองบ้านเมืองนี้ กฎหมายฉบับนี้มีเจตนารมณ์ ให้บ้านเมือง ให้ท่านทำหน้าที่ในการคัดกรองคัดสรรคนดีเข้ามา ที่ผ่านมาท่านก็มีข้อน่าสงสัย แม้แต่การรับสมัครเลือกตั้งวันแรก นะครับ ก็มีคนเข้าไปอยู่ในคูหาได้ก่อน ในเวลาตี 3 กว่า นี่ไม่ใช่ประสิทธิภาพของการเลือกตั้ง แม้แต่เรื่องนี้ประเด็นเดียวนะครับ การเลือกตั้งก็ไม่สุจริตแล้ว ผมให้กำลังใจท่านที่มาถึงเราจะมีข้อเสนอมีข้อท้วงติงแต่ก็ให้กำลังใจท่าน ขอให้ท่านยึดว่า ท่านจะทำยังไงให้เกิดผลสามประการนี้ให้ได้ สุจริต เที่ยงธรรมและเท่าเทียม ถ้าทำไม่ได้ผมย้ำคำเดิม ยุติการเลือกตั้งไม่ต้องไปเสนอออกพระราชกิจการเลือกตั้ง ปรับปรุงองค์กรปฏิรูปกฎหมายแก้ไขกฎหมาย และ ท่านต้องกล้าที่จะยืนยันว่าในขณะนี้ บรรยากาศการเลือกตั้ง ทั้งพฤติกรรมของทรราชยิ่งลักษณ์ เผด็จการต่างๆของนักการเมืองที่ผ่านมาไม่เอื้ออำนวยต่อบรรยากาศการเลือกตั้ง ผมคิดว่าท่านต้องเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชน และ ดำเนินการปฏิรูปกฎหมายแก้ไขกฎหมายก่อนการเลือกตั้งแล้วจึงไปเสนอออกพระราชกิจจาเลือกตั้งประชาชนทุกคนยอมรับให้มีการเลือกตั้งแต่จะต้องอยู่บนหลักสามประการที่ผมกล่าวแล้วและสุดท้ายถ้าทำไม่ได้จริงๆลาออกเถอะครับอย่าให้บ้านเมืองเสียหายเพราะการกระทำของท่านนะครับขอบคุณครับ